ลัคนาราศีสิงห์ต้องฟังเพราะคลิปนี้ทำมาเพื่อคุณโดยเฉพาะค่ะ เอ่อ เป็นคลิปรายเดือนนะคะ ประจำเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ไม่ว่าจะพูดถึงในเรื่องของเงิน งานหรือว่าความรักในทุกสถานะเลย เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นดูดวงกันนะคะ ระหว่างนี้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ เลือกไพ่หกใบค่ะ ลัคนาราศีสิงห์ ดวงรายเดือนของคุณนะคะ จะเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันค่ะ สำหรับชาวสิงห์นะคะ เอ่อ ราศีสิงห์ในช่วงของเดือนพฤศจิกายนนะคะ เอ่อ ต้องบอกนะคะว่าบางทีเนี่ยคุณอาจจะมีโอกาสที่จะได้ไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นเทพสายพราหมณ์ฮินดูก็ได้ พระพิฆเนศพระศิวะนะคะ หรือว่าพระแม่ต่างๆ พระแม่ลักษมี พระแม่อุมาอะไรแบบนี้ค่ะ หรือบางทีตัวคุณอาจจะนับถือ นับถืออยู่แล้วนะคะ หรือว่าไหว้เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าในช่วงของเดือนพฤศจิกา เอ่อ พฤศจิกายนนะคะ คุณอาจจะมีโอกาสได้ไปไหว้ตามสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ตรงนั้นเลยก็ได้เหมือนกันนะคะ แล้วก็อีกอย่างนึงค่ะ คือกับตัวไพ่เนี่ยที่ขึ้นมานะคะ จะเป็นในลักษณะของความเป็นกับไพ่ใบแรกนะคะ มันจะเป็นลักษณะของความเป็นเพศหญิงกับเพศชายที่รวมอยู่ด้วยกัน อาจจะหมายถึงความเป็นหยินหยางก็ได้นะคะ หรือว่าหมายถึงความเป็นความแตกต่างกันแต่ว่าลงตัวกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ได้ หรือในขณะเดียวกันอาจจะหมายถึงความขัดแย้งกันก็ได้เช่นเดียวกัน ดังนั้นนัทมองว่าให้ระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์ของตัวคุณให้ดีนะคะ บางทีอะคุณอาจจะมีความหุนหันพลันแล่นมากๆเลย การตัดการตัดสินใจที่ค่อนข้างที่จะชั่ววูบหรือว่าวู่วาม บางทีเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่หมายถึงเรื่องใหญ่อะไรนะคะ ถ้าเกิดว่ามันเกิดขึ้นในเรื่องเล็กๆอ่ะ มันก็มันก็ไม่ได้มีผลกระทบกับชีวิตมาก แต่ว่าอย่างบางคนเนี่ยมันอาจจะเกิดขึ้นในเรื่องของการตัดสินใจที่มันสำคัญสำคัญน่ะ ดังนั้นน่ะคิดให้รอบคอบให้ดีก่อนนะคะ แล้วก็ตัวคุณน่ะอาจจะเป็นคนที่มีสองบุคลิกก็ได้ และสามารถ เอ่อ สามารถ อีกคำทำนายหนึ่งอ่ะอาจจะหมายถึงว่าตัวคุณอ่ะอาจจะเป็นคนที่เปิดกว้างในเรื่องของทางเพศก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ความเป็นตัวตน เปิดไพ่ขยายเพิ่มเติมค่ะ หรือบางทีอ่ะคนใกล้ตัวของคุณนะคะ อาจจะมีคนที่ มีคนที่เป็นเพศที่สามอะค่ะ แอล จี บี ที คิว อะไรแบบนี้ค่ะ เยอะก็ได้นะคะ ค่อนข้างที่จะเปิดกว้างแล้วก็เปิดรับในเรื่องของ ของ ของต่างเพศอะค่ะ ในเรื่องของรสนิยมจะดีกว่า อันเนี้ยถือว่าจะค่อนข้างดี แค่ให้ระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์ของตัวเองเท่านั้นเองนะคะ แล้วก็ที่เปิดไพ่ขยายเข้ามานะคะ คุณมีความคิดว่าคุณอยากที่จะไปเที่ยวที่ไหนสักที่หนึ่งนะคะ อยากที่จะเดินทางนะคะ ซึ่งนัทมองว่า การที่อยู่กับที่เดิมน่ะบางทีคุณอาจจะรู้สึกเบื่อหรือว่ารู้สึกอึดอัดหรือรู้สึกเซ็งหรือรู้สึกแค่ว่าฉันอยากจะเปลี่ยนบรรยากาศเท่านั้นเองนะคะก็มีโอกาสที่จะไปได้นะคะทีนี้ต่อมาค่ะเรามาดูในเรื่องของการเงินการเงินอยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างที่จะดีนะคะถ้าเกิดว่าคุณมี partner หรือว่ามีผู้ร่วมหุ้นผู้ร่วมลงทุนนะคะหรือว่า ทำสมมติค้าขายอะไรเงี้ยค่ะคุณอาจจะได้เจอคนที่ เขามีความต้องการแบบเดียวกันกับคุณแล้วมารวมแล้วมารวมกันเพื่อที่จะ ได้ผลงานอะไรบางอย่างเกิดขึ้นได้เงินได้ทองได้งานได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะในเรื่องของการเงินนะคะแล้วก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีอารมณ์เหมือนกับแบบว่าเป็นจ็อบๆไปเนาะเอ่อคนเอ่อคนที่ชื่อ เอ นะคะมาติดต่อคุณเพื่อที่จะให้ไปทำอะไรบางอย่างแล้วใช้ความสามารถร่วมกันแล้วมันทำให้ได้เงินด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ถือว่าค่อนข้างที่จะดีนะคะทีนี้เรามาดูในเรื่องของงานค่ะสำหรับในเรื่องของการงานนะคะช่วงนี้ต้องใช้ไอเดียความคิดสร้างสรรค์เยอะพอสมควรเลยนะคะซึ่งถามว่ามันดีไหมกับตัวคุณนะนัทมองว่าเป็นสิ่งที่ดีเพราะว่าย้อนกลับมาที่ไพ่ใบแรกเพราะดูเหมือนว่าคุณน่ะมีความคิดที่แปลกแล้วก็แตกต่างจากคนอื่นนะคะเป็นไอเดียที่ดีหรือว่าเป็นไอเดียอะไรใหม่ๆที่ เป็นการผสมผสานกันแบบลงตัวนะคะความแตกต่างแต่พอเอามาอยู่ด้วยกันแล้วมันดูโอเคอะไรเงี้ยค่ะหรือว่าการทำงานของคุณอะบางคนบอกว่าฉันทำงานออฟฟิศฉันไม่ใช่ artist ฉันไม่ได้แบบอะไรที่มันต้องใช้จินตนาการเยอะนะคะสำหรับใน part แบบนั้นน่ะนัทรู้สึกว่ากับไพ่ใบเนี้ยมันคือการที่คุณอะ เป็นคนที่มีความรู้จริงในเรื่องนั้นที่คุณกำลังทำอยู่ เหมือนกับใช้ความสามารถศักยภาพได้แบบเต็มที่แล้วรวมกับในเรื่องของการการเงินแล้วก็รวมกับไพ่ความเป็นตัวตนนะคะนัทรู้สึกว่ามันค่อนข้างที่จะดีนะคือมันเหมือนกับว่าคุณคิดอะไรเป็นไอเดียหรือว่าคุณคิดผลงานหรืออะไรต่างๆขึ้นมาแล้วมันจะมีประโยชน์แล้วมันนำมาซึ่งการเงินนะคะเพราะว่าเงินกับงานอ่ะมันต้องดูคู่กันนะคะต่อมาค่ะสำหรับความรักนะคะเริ่มต้นจากคนโสดก่อนค่ะสำหรับคนโสดนะคะได้ไพ่ใบนี้คือคุณกำลังมองหาคนที่เหมือนกับสวัสดิ์ส่งมาหรือดวงชะตาหรือดวงอะไรอย่างเงี้ยค่ะเข้ามานะคะ เลยนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งอะค่ะคือคุณคือกับไพ่ใบเนี้ยอ่านัทรู้สึกว่าชาวสิงห์เองอะค่ะอาจจะ มีโอกาสได้ไปไหว้เทพพราหมณ์ฮินดูนั่นแหละนะคะจริงๆเพราะว่าตัวไพ่เปิดขึ้นมาแบบย้ำชัดแล้วก็สำหรับคนโสดเองอะค่ะคุณอาจจะไปขอพระแม่นะคะพระแม่ลักษมีที่ขอให้มีโชคในเรื่องของความรักอะไรแบบนี้ค่ะก็ได้เช่นเดียวกันแล้วก็ให้ระมัดระวังนะคะสำหรับคนโสดบางทีอะคนที่เข้ามาแสดงว่าในช่วงของเดือนพฤศจิกาจะมีคนเข้ามานะคะเพียงแต่ว่าคนคนนั้นน่ะลองดูซิว่าเขามีตัวจริงอยู่หรือยังหรือว่าเขามีคนที่ใช่ของเขาจริงๆหรืออยู่หรือยังบางทีตัวคุณอาจจะตกเข้าไปอยู่ในสถานการณ์ของรักสามเศร้าเราสามคนแบบนี้ค่ะก็ได้ให้ระมัดระวังนะคะเพราะว่าคนที่เขาเข้ามาตอนแรกเขาอาจจะไม่ได้บอกเราหมดหรอกเนาะว่ามันเป็นยังไงกับไพ่ใบนี้เขาอาจจะสร้างตัวตนอีกอันนึงขึ้นมาเพื่อที่จะ เข้าหาเราอะไรเงี้ยค่ะก็ให้ระมัดระวังหน่อยนะคะต่อมาค่ะ สำหรับคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนี่คือแค่ไพ่ใบเดียวเนี่ยมองแล้วรู้เลยนะคะว่าต่างฝ่ายต่างพอใจซึ่งกันและกันต่างดึงดูดเข้าหากันนะคะแล้วก็ต่างมีเสน่ห์ให้กับกันและกันด้วยเรามีเสน่ห์สำหรับเขาเขามีเสน่ห์สำหรับเราอารมณ์เหมือนกับแบบว่าเราปล่อยฟีโรโมนใส่เขาตลอดเวลานะคะสำหรับชาวสิงห์ อืมนะคะกับไพ่ใบนี้เปิดไพ่ขยายเพิ่มอีกหนึ่งใบนะคะความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนมันอาจจะมีมันอาจจะมีความสัมพันธ์ใหม่เกิดขึ้นนั่นหมายความว่าจากการที่เป็นคนคุยได้พัฒนาความสัมพันธ์ได้เริ่มต้นความสัมพันธ์ในรูปแบบใหม่นะคะ ก็คือการที่จะได้ชัดเจนเป็นตัวเป็นตนกันจริงๆแล้วเป็นตัวจริงของกันแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพียงแต่ว่ากับไพ่ใบนี้นะคะคำว่าเบื้องหลังเนี่ยหมายความว่ายังไงบางทีเนี่ย ก่อนหน้านี้นะคะตัวคุณเองอ่ะอาจจะเคยแบบคบๆเลิกๆอะค่ะห่างๆหายๆกันไปแล้วก็กลับเข้ามาใหม่อะไรเงี้ยค่ะโดยที่มันยังดูเหมือนกับว่า ยังยังยังดูไม่สามารถที่จะเป็นตัวจริงกันได้แต่ในช่วงของเดือนพฤศจิกามันอาจจะมีโอกาสที่จะได้พัฒนาความสัมพันธ์มากขึ้นกว่าเดิมนะคะต่อมาค่ะเรามาดูคนที่เป็นแฟนกันนะคะเป็นแฟนเป็นสามีเป็นภรรยากันค่ะสำหรับคนที่เป็นแฟนกันนะคะนี่ได้ไพ่ใบนี้เลยอารมณ์แบบว่าผัวหาบเมียคอน เอ๊ะความหมายเดียวกันหรือเปล่าคือหมายความว่าช่วยเหลือสนับสนุนกันนะคะอยากได้อะไรหรือว่าอารมณ์เหมือนกับแบบว่าถ้าเกิดว่าเราอยากที่จะทำแบบนี้มีไอเดียแบบนี้นะคะนี่มีความคิดมีไอเดียแบบนี้พอแฟนได้ฟังปุ๊บช่วยกันเลยเฮ้ยน่าสนใจเราจะต้องทำยังไงสมมติอยากที่จะขายขนมปังสักชิ้นหนึ่งอ่ะเฮ้ยน่าสนใจไส้ครีมไส้อ่าไส้สังขยามีหมดละทำไส้ผัดกะเพราไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือมันช่วยกันอะแล้วถามว่าช่วยกันแล้วไปในทิศทางที่ดีไหมไปในทิศทางที่ดีด้วยนะคะ สำหรับคนที่มีคู่แล้วเป็นแฟนเป็นสามีภรรยากันแล้วค่ะถือว่าดีนะกับไพ่ใบนี้คือมันเหมือนกับการเป็นหนึ่งเดียวกันการเป็นทีมเดียวกันการเป็นกลุ่มเดียวกันที่จะช่วยกันไปเพื่อที่จะให้ได้ชัยชนะอะไรสักอย่างหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะถือว่าค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะสำหรับคนที่เป็นแฟนกันค่ะหรือหรือสามีภรรยากันนะคะโอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะต้องลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันในคลิปอื่นๆนะคะฝากคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กับณัฏฐ์ด้วยค่ะ